คนท้องนับอายุครรภ์อย่างไรท้องได้กี่เดือนกำหนดคลอดเมื่อไหร่เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆจะรู้กันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราท้องได้กี่เดือนเราจะนับวันกำหนดคลอดแบบไหนซึ่งวันนี้โค้ชจะมาแจ้งให้คุณแม่ฟังกันนะคะสำหรับการนับอายุครรภ์นะคะก็มีทั้งแบบประมาณคร่าวๆแล้วก็กำหนดอายุครรภ์ได้ชัดเจนแน่นอนนะว่าคลอดประมาณวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็จะมี4หลักด้วยกันนะคะสำหรับทางการแพทย์การพยาบาลที่ใช้นับอายุครรภ์และก็วันกำหนดคลอดสิ่งแรกเลยนะคะที่จะใช้คำนวณอายุครรภ์ว่าอายุครรภ์กี่สัปดาห์หรือว่ากี่เดือนแล้วก็กำหนดคลอดวันไหนนะคะซึ่งแบบนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนก็คือนับจากประจำเดือนของคุณแม่ คำว่านับจากประจำเดือนนะคะให้เอาวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายนะคะจะทำให้คุณแม่เนี่ยทราบอายุครรภ์กี่สัปดาห์นะคะว่าวันนี้อายุครรภ์กี่สัปดาห์แล้วก็ทำให้ทราบวันกำหนดคลอด40สัปดาห์ด้วยว่าเป็นเมื่อไหร่สมมุตินะคะว่าคุณแม่มีประจำเดือนวันแรกนะคะวันที่1มกราคม 2565คุณแม่เป็นประจำเดือนวันที่1ที่2ที่3เป็นอยู่3วันนะคะก็จะทำให้คุณแม่รู้ว่ากำหนดคลอดของคุณแม่ก็คือวันที่8ตุลาคม 2565 นี่คืออายุครรภ์40สัปดาห์ก็คือวันกำหนดคลอดของคุณแม่แต่การคลอดอาจจะคลอดก่อนหรือหลังจากนี้ก็ได้นะคะถือว่าเป็นปกติแต่นี่คืออายุครรภ์40สัปดาห์ที่คุณหมอคุณพยาบาลนับนะคะสำหรับการกำหนดคลอด แล้วก็อยากรู้ว่าวันนี้อายุครรภ์เท่าไหร่สมมุติว่าวันนี้นะคะวันที่25พฤษภาคมถ้าคำนวณจากวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายก็จะคำนวณได้นะคะคุณแม่อายุครรภ์20สัปดาห์กับ5วันนั่นเองค่ะนี่คือการนับอายุครรภ์นะแล้วก็วันกำหนดคลอดสำหรับคุณแม่ที่มีประจำเดือนนะคะที่ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนประจำเดือนมาสม่ำเสมอทุกๆเดือนแล้วก็รู้นะคะว่าวันแรกของการมีประจำเดือนเดือนสุดท้ายเมื่อไหร่ก็จะทราบกำหนดคลอดแล้วก็อายุครรภ์ได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ การนับอายุครรภ์หรืออายุครรภ์อันที่2นะคะก็คือ นับจากอัลตราซาวด์ค่ะ การอัลตราซาวด์ของคุณหมอนะคะจะใช้ในกรณีที่คุณแม่ไม่มีประจำเดือนแล้วมีการตั้งครรภ์เช่นคุณแม่อาจจะคุมกำเนิดโดยฉีดยาคุมไม่มีประจำเดือนพอเลิกฉีดยาคุมนะคะประจำเดือนไม่มาแต่คุณแม่สามารถท้องได้อันนี้เราไม่รู้หรอกนะคะว่าเราจะกำหนดคลอดเมื่อไหร่อายุครรภ์เท่าไหร่เพราะเราไม่มีประจำเดือนให้นับเหมือนข้อแรกเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะใช้อัล การอัลตราซาวด์นะคะทำให้เรารู้ว่าเราอายุครรภ์กี่สัปดาห์แล้วก็กำหนดคลอดเมื่อไหร่ซึ่งการอัลตราซาวด์ถ้าอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสแรกนะคะหรือว่าไตรมาสที่2ช่วงต้นเนี่ยค่ะก็จะทำให้เรารู้วันกำหนดคลอดหรืออายุครรภ์ที่ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนมากกว่าไปอัลตราซาวด์ในไตรมาสที่3หรือว่าไตรมาสสุดท้ายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้น คุณแม่ที่มีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือว่าไม่มีประจำเดือนแล้วคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นคุณแม่หลังคลอดไม่ได้คุมกำเนิดนะคะประจำเดือนยังไม่มาปรากฏตั้งครรภ์ต่ออันนี้ก็ทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราตั้งครรภ์กี่สัปดาห์กำหนดคลอดเมื่อไหร่ก็จะใช้เกณฑ์การอัลตราซาวด์ซึ่งค่อนข้างแม่นยำนะคะคล้ายๆกับประจำเดือนนั่นเองค่ะคราวนี้การคำนวณอายุครรภ์ข้อที่3นะคะก็คือการดิ้นของลูกอันนี้เป็นการคำนวณอายุครรภ์ได้ประมาณคร่าวๆนะคะอาจจะไม่ได้ชัดเจนแน่นอนเหมือนข้อ1และข้อ2ซึ่งการดิ้นของลูกเราก็จะนับการดิ้นนะคะว่าคุณแม่ท้องแรกจะรู้สึกว่าลูกดิ้นช้าก็คืออายุครรภ์ประมาณ 18-20 สัปดาห์หรือประมาณ5เดือนถ้าคุณแม่รู้สึกว่าลูกเริ่มดิ้นเริ่มตอดนะในท้องแรกก็คือแสดงว่าคุณแม่ท้องได้ประมาณ5เดือนหรือถ้าเป็นคุณแม่ท้องหลังๆจะรู้สึกว่าลูกดิ้นเร็วขึ้นก็คืออายุครรภ์ประมาณ4เดือนหรือ 16-18 สัปดาห์นั่นเองอันนี้เป็นการรู้อายุครรภ์คร่าวๆนะคะแล้วก็เป็นการกำหนด วันคลอดได้คร่าวๆไม่ชัดเจนแน่นอนเหมือนข้อ1และข้อ2แล้วก็จะรู้อายุครรภ์ก็คือเมื่อรู้สึกว่าลูกดิ้นหรือท้องประมาณ 4-5 เดือนขึ้นไปแล้วนั่นเองค่ะสำหรับข้อที่4นะคะการคำนวณอายุครรภ์ก็คือ จากการตรวจวัดระดับหน้าท้องค่ะของคุณหมอพยาบาลที่ใช้ ไม้ เชือกสายวัดนะคะเป็นเซนติเมตรเนี่ยในการวัดนะถ้าคุณแม่ที่อายุครรภ์น้อยๆก็จะยังไม่สามารถวัดได้แต่ถ้าอายุครรภ์ประมาณสัก5สัปดาห์4สัปดาห์ขึ้นไปหรือประมาณ ระดับยอดมดลูกนะคะอยู่ระดับสะดือเนี่ยอันนี้ก็จะใช้คำนวณอายุครรภ์ได้คร่าวๆคือประมาณ 4-5 เดือนขึ้นไปเหมือนการนับลูกดิ้นนั่นแหละค่ะนะซึ่งถ้าคุณแม่วัดระดับยอดมดลูกได้ระดับสะดือนะหรือว่าวัดเป็นเซนติเมตรได้ประมาณ20เซนติเมตรอันนี้ก็บ่งบอกว่าคุณแม่ท้องได้ประมาณ5เดือนหรือว่า20สัปดาห์หรืออาจจะต่ำกว่าสะดือเล็กน้อยวัดได้16สัปดาห์ก็ประมาณ4เดือนนะคะวัดได้18เซนก็วัดได้ก็อายุครรภ์ประมาณ18สัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งการวัดระดับหน้าท้องก็เป็นการวัดนะคะการคำนวณอายุครรภ์หรือกำหนดคลอดได้คร่าวๆเหมือนกับการดิ้นของทารกนั่นเองไม่ได้ชัดเจนแน่นอนเหมือนประจำเดือนที่ขาดหรือว่าจากการอัลตราซาวด์ของคุณหมอเพราะฉะนั้นหากคุณแม่มีปัญหาเรื่องของการจำประจำเดือนไม่ได้ไม่แน่นอนนะว่าท้องได้กี่เดือนส่วนใหญ่คุณหมอก็จะอัลตราซาวด์นะคะซึ่งจะใช้เป็นเกณฑ์ในการคำนวณอายุครรภ์นะกี่สัปดาห์แล้วก็กำหนดคลอดเมื่อไหร่แค่นั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะสำหรับคุณแม่ที่ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ อยากให้คุณแม่จดแล้วก็จำนะคะว่าประจำเดือนเดือนสุดท้ายนะคะของคุณแม่แต่ละเดือนเนี่ยเมื่อไหร่นะคะเดือนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่หมดเมื่อไหร่เดือนถัดไปเป็นที่เท่าไหร่หมดเท่าไหร่คือคุณผู้หญิงอะค่ะจดจำเรื่องของประจำเดือนได้จะดีมากเพราะหากเราไปตรวจทางสูตินรีเวชไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการท้องอย่างเดียวนะคะคุณหมอพยาบาลเวลาซักประวัติก็จะถามเรื่องของประจำเดือนของคุณแม่เป็นหลักเช่นกันเพราะฉะนั้นหากเราจดแล้วก็จำไว้ว่าประจำเดือนเดือนสุดท้ายของเรามาเมื่อไหร่นะคะจะช่วยให้คุณหมอเนี่ยซักประวัติได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ